สวัสดีทุกท่านนะ อันนี้อาจารย์สุเมธบ้านสุวรรณบัญชา อาจารย์เป็นนักพยากรณ์นักตรวจดวงชะตาโดยใช้บารมีพ่อท้าวเวสสุวรรณในการดูดวงสื่อสารผ่านจิตของอาจารย์ในการตรวจสอบดวงชะตาหรือแนะนำดวงให้กับลูกศิษย์บ้านสุวรรณบัญชาหรือผู้คนที่เข้ามาขอรับคำแนะนำการตรวจดวงชะตาที่บ้านสุวรรณบัญชา วันนี้อาจารย์จะขออนุญาตตรวจดวงชะตาให้กับบุคคลที่เกิดในวันอาทิตย์ประจำเดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่จะเข้าไปในเรื่องของรายละเอียดดวงชะตาหรือตรวจสอบดวงชะตา อาจารย์ขออนุญาตขอกำลังใจ ขอให้ทุกคนทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่จนถึงตอนนี้ช่วยกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวอาจารย์และก็ทีมงานบ้านสุวรรณบัญชาทุกท่าน ขอขอบคุณที่กดกระดิ่งให้อาจารย์นะอ่ะอาจารย์จะขออนุญาตในการสับไพ่เพื่อตรวจดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ประจำเดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ดวงของท่านในเดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากคำแนะนำหรือคำสอนของท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณที่จะบอกกล่าวพวกท่านมีดังนี้หนึ่งคือณช่วงนี้หรือเดือนนี้ท่านจะมีปัญหาในเรื่องของความเครียดในเรื่องของการนอนไม่หลับหรือการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอเนื่องจากปัญหาในเรื่องของการทำงานก็ดีในเรื่องของการมีความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ไม่ถูกต้องหรือในลักษณะของความขัดแย้งในครอบครัวก็ดีขอให้พวกท่านพยายามพักผ่อนหรือพยายามคุมสติในการคุยกับที่บ้านหรือพยายามแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลให้มากขึ้นกว่าเดิมหน่อยเนื่องจากว่าช่วงนี้จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่เจ้ากรรมนายเวรเขาจะมารบกวนหรือมาขอในเรื่องของการชดใช้ในเรื่องรูปแบบของการพักผ่อนในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของร่างกายในเรื่องของปัญหาข้อโต้แย้งต่างๆดังนั้นอาจารย์แนะนำว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์เดือนเมษายนนี้สิ่งที่ท่านควรจะต้องทำหรือวิธีการแก้เคล็ดเพื่อให้เจ้ากรรมนายเวรเขายอมลดในเรื่องของการทวงหนี้หรือการเบียดเบียนในเรื่องของสุขภาพของพวกท่านมีดังนี้คืออาจารย์แนะนำให้พวกท่านฝึกในการนั่งวิปัสสนาสมาธิแล้วแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้จากการนั่งวิปัสสนาสมาธิในทุกๆวันของท่านให้กับเจ้ากรรมนายเวรวิธีการเวลาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทำได้ดังนี้วิธีการง่ายๆที่อาจารย์จะแนะนำนะคือพวกท่านพอนั่งสมาธิเสร็จพวกท่านใช้การบอกกล่าวหรืออธิษฐานจิตว่าข้าพเจ้าชื่อนามสกุลขออนุญาตแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้จากการเจริญภาวนาสมาธิณขณะนี้ให้แด่เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาที่ตัวข้าพเจ้าชื่อนามสกุลของเราได้เคยล่วงเกินพวกท่านไป จะโดยเจตนาไม่เจตนาก็ตาม ทั้งในอดีตชาติและปัจจุบันชาติด้วยนะ เพื่อเป็นการบอกกล่าวทุกคนทุกท่านที่เขาอยากจะได้รับส่วนบุญนี้และเขาจะได้ผ่อนปลนหรือเขาจะได้ยอมยกโทษในการเบียดเบียนในเรื่องของสุขภาพหรือเรื่องความสัมพันธ์กับคนในบ้านของท่านให้น้อยลงหรือเบาบางลง อาจารย์ยังแนะนำเพิ่มเสริมเติมในเรื่องของความรู้จักพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี คนที่เกิดวันอาทิตย์ข้อเสียของพวกท่านคือใจร้อนครับ ใจร้อนวู่วาม มีความเป็นผู้นำสูง บางครั้งเราจะหงุดหงิดง่ายกับสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่โอเคในเรื่องของการที่ทำไม่ได้ดั่งใจเราหรือบุคคลที่เป็นบริวารหรือคนในครอบครัวทำไม่ถูกใจเรานั่นเอง อาจารย์แนะนำว่าให้พวกท่านเนี่ยพยายามคุมสติหรือความโมโหหรือความหงุดหงิดของเราเนี่ยให้น้อยลง มันจะได้เบาบางลง แล้วประกอบกับช่วงนี้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขามาขอในเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของความเครียดในเรื่องของความสัมพันธ์ในบ้านอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราคุมกิเลสหรือคุมโมหะในจิตของเราได้เนี่ยมันจะเป็นการระลึกหรือเป็นการตอกย้ำให้เราอ่ะลดทอนในเรื่องของการมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับผู้คนที่อยู่ในครอบครัวหรือคนที่เราพบปะนั่นเอง คนที่เกิดในวันอาทิตย์ในช่วงนี้อาจารย์มองว่าพยายามนะครับ พยายามสวดมนต์ พยายามอยู่ในห้องวิปัสสนาสมาธิเพื่อให้เกิดในเรื่องของสภาวะจิตที่คิดดีเป็นสุข สุขกายสุขใจ จะได้ไม่ฟุ้งซ่าน จะได้ไม่รู้สึกกดดันหรือเครียดจนเกินไป อีกทั้งเนี่ยอาจารย์มองว่าถ้าหมดเดือนเมษายนนี้จะได้รับโอกาสใหม่ๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการไหว้ขอพรหรือการไหว้บูชาเนี่ยอาจารย์แนะนำให้ไหว้พ่อท้าวเวสสุวรรณเลยครับ พ่อท้าวเวสสุวรรณเนื่องจากปีนี้เป็นปีที่พ่อท้าวเวสสุวรรณท่านเมตตาให้พรให้บารมีกับผู้ที่กราบไหว้ท่านอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยอาจารย์มองว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์ณตอนนี้ท่านควรจะหาที่พึ่งที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วประกอบกับพ่อท้าวเวสสุวรรณในปีนี้เป็นปีของท่านอยู่แล้วด้วย ในการกราบไหว้บูชาเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดี ผลลัพธ์ที่รวดเร็ว ผลลัพธ์ที่เป็นเอกภาพมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยอาจารย์แนะนำทุกคนทุกท่านที่เกิดวันอาทิตย์ให้หมั่นสวดมนต์ให้หมั่นเจริญภาวนาสมาธิกราบไหว้พ่อท้าวเวสสุวรรณและอุทิศบุญกุศลที่ได้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับเจ้าเกณฑ์ชะตาของเราเพื่อลดทอนในเรื่องของความเครียดในเรื่องของสุขภาพปัญหาที่จะตามมาในเดือนนี้ สุดท้ายอาจารย์ขอสรุปนะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิ่งที่ท่านควรจะทำหรือสิ่งที่ท่านควรจะต้องระวังก็คือเรื่องของสุขภาพความเครียดการนอนไม่หลับแล้วก็การมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารหรือการพูดคุยกับทั้งคนในบ้านก็ดี คนที่เราทำงานด้วยก็ดี วิธีแก้ให้เราฝึกนั่งสมาธิเพื่อแผ่ส่วนบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาของเราเพื่อลดทอนในเรื่องของวิบากตรงนี้ พร้อมทั้งให้ไหว้พ่อท้าวเวสสุวรรณที่ทุกท่านเห็นในภาพก็ได้ หรือพ่อท้าวเวสสุวรรณที่อยู่ในบ้าน หรือที่ตามวัดที่เราสะดวกที่จะไปกราบไหว้ท่าน เพื่อขอบารมีท่าน เพื่อขอให้ท่านเมตตาเปิดทาง ให้ทุกข์เราเบาบางลง ให้สิ่งที่เป็นวิบากกรรมของเราน้อยลงก่อน เพื่อให้เราได้มีภาวะจิตที่ดี สามารถทำงานได้ สามารถดำเนินชีวิตต่อได้โดยไม่มีความตึงเครียดหรือมีปัญหาสุขภาพเข้ามา สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับฟังหรือติดตามคลิปของอาจารย์ จนถึงคลิปนี้ขอบคุณศิษยานุศิษย์บ้านสุวรรณบัญชา ขอบคุณทุกคนทุกท่านกัลยาณมิตรทุกท่านที่ติดตามคลิปอาจารย์สุเมธบ้านสุวรรณบัญชาจนถึงคลิปนี้ สุดท้ายขออนุญาต ขอให้ทุกคนทุกท่าน โปรดช่วยกดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เพื่อให้ท่านไม่พลาดในการชมหรือรับฟังคำสอนหรือคำพยากรณ์ในคลิปถัดๆไปจากบ้านอาจารย์ บ้านสุวรรณบัญชาแห่งนี้ สุดท้ายท้ายที่สุดขออนุญาตให้พรกับท่านทุกคนที่ฟังคลิปนี้อยู่ ขอให้รวยรับทรัพย์ คิดสิ่งใดสมความปรารถนา ขอให้ผ่านพ้นวิกฤต ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคได้โดยง่ายด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ